อยากมีรายได้ต่อเนื่องแหมค่ะ เพราะว่าเรามีเงินเดือนเนาะ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่เราต้องมีเงิน เงินเข้าทุกมื้อตลอดตลอด
อันนี้คือว่าเข้าทุกมื้อบ่
ตอนนี้ก็คือเข้าทุกมื้อตั้งแต่วันที่
ยี่สิบสี่
ตุลา
ตุลา
แม่นจ้ะ
ถึงมื้อนี้คือ
ยังมีเงินเข้าทุกมื้อทุกมื้อ
นี่คือวันที่หนึ่งธันวา
ธันวา
มีเงินเข้าซุมื้อ
แม่นค่ะ
ถ้าถามว่าเป็นตัวเลขกลมๆค่าเฉลี่ยให้แน่ว่าเข้ามื้อละเท่าใด
เฉลี่ยบ่จ้ะ
เฉลี่ย
อะ สองพันห้าขึ้น
มื้อละ สองพันห้าร้อย ขึ้น พี่ถามกันตอบได้ก็ตอบกันตอบบ่ได้ก็ก็ต้องตอบ <laughs> เก้าเดือนที่ผ่านมาจนของมื้อนี้เนาะเก้าเดือนที่ผ่านมานี่ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆในการเฮ็ดแตงนี่
จ้ะ
ประมาณเท่าไหร่
รวมกันบ่จ้ะ
รวมกันเบิดเลยเก้าเดือน
ตั้งแต่กุมภาฮอดปัจจุบัน
แมนตัวเลขกลมๆหกหลักขึ้นคือหกหลักเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเด้พี่น้องหลักแสนเด้
มันหกหลักขึ้นอยู่แล้วค่ะ ประมาณสี่ค่ะ สี่ซะเพราะว่าล็อตที่สองเราบ่ได้ปลูกหลาย
ประมาณสี่แสน แต่ประมาณสี่แสน
ประมาณเกือบเกือบสี่
ประมาณสี่แสนพี่น้องกตีไปเลยเก้าเดือนสี่แสนหาใช้ได้แม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะ ถ้า
สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้จวดอยู่ที่สวนแตงของเกษตรกล้วยๆครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเจาะใจสาวแจ้ จากอดีตพนักงานห้างสรรพสินค้าครับ สาวสวยที่ทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบ่ตากแดดนั่งในห้องแอร์แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนอาชีพครับเปลี่ยนอาชีพจากสาวห้างขายของอยู่ห้างสรรพสินค้านะครับเฮ็ดงานเป็นเวลาเข้างานก็ต้องเป็นกะนะครับต้องตอกบัตรไปเบรกก็ต้องมีคนเข้ามาแทนมื้อนี้ผันนะครับผันชีวิตมาเฮ็ดเกษตรโดยการปลูกแตงกวามาเบิ่งต่อพี่น้องเป็นหยังคือปลูกบ่อยเป็นหยังคือเฮ็ดทีละแปลงนะแล้วก็รายได้เพิ่นสิดีบ่นะเป็นหยังคือเฮ็ดบ่อยเป็นหยังคือเนี่ยเริ่มลงแปลงใหม่อีกแล้วแปลงเก่านี่เก็บผลผลิตปูดแปลงดังเดิมพุ่นก็ยังเก็บผลผลิตอยู่มาถามเบิ่งครับ เดี๋ยวบ่าวยุทธสิถามมึงกับสาวแจ้ จากคนที่บ่เคยเฮ็ดแตงกวา แต่พอมาเฮ็ดแตงกวาแล้ว เป็นหยังคือเฮ็ดซ้ำๆ เพิ่นบอกว่านะครับ ถ้าเกิดงานใดที่เฮ็ดแล้วได้ผลประสบความสำเร็จก็สิเฮ็ดซ้ำๆได้ ถ่ายทอดได้นะครับ พุ่นเพิ่นกำลังปล่อยน้ำอยู่ สาวแจ้ สวัสดีค่ะ เปิดใจเนี่ย เปิดใจสาวแจ้ โอ้กำลังรับออเดอร์พี่น้อง โอ้ยเห็นปลาแตงเพิ่นแล้ว อันนี้แตงงามบ่
แปลงแปลงที่สองจ้า
แปลงที่สอง แปลงแรกเพิ่นกำลังปลดระวางแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน พี่น้องสิได้เห็นภาพ โอ้นี่แปลงแรกครับ อายุเท่าไหร่ไปไหนแล้วแปลงนี้
แปลง
ฮอดสามสิบกว่ามื้อไป ที่เก็บผลผลิต
สามสิบเก้าสี่สามสิบเก้าเหรอจ้ะ
สามสิบเก้ามีดในการเก็บผลผลิตนี่พี่น้องมึง
แต่ว่าอันนี้ได้นะ
ครับ แต่ว่าคันร่วมกับ ร่วมกับ อ่า ในการปลูกนี่ก็สิสามสิบมื้อเพิ่นได้เก็บผลผลิตเนาะ แล้วเพิ่นเก็บผลผลิตมาอีกสามสิบเก้ามีด ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ อ่า หกสิบเก้า หกสิบเก้ามื้อครับป๊าด หกสิบเก้ามื้อ อาจารย์หนึ่งกับสาวแจ้เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นแตงตำลึงพี่น้อง เป็นจังไดมาเบิ่งบ่ได้ปล่อยถิ่มนะครับ แต่ว่าก็ยังเก็บผลผลิตได้อยู่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ลูกเบ้อเร่อเลยพุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าสิเอาแตงสวยบ่ได้ นี่ครับเห็นบ่ สิกลายเป็นแตงตำลึง หรือว่าปลูกไว้ให้กับกลุ่มลูกค้าอีกหนึ่งหนึ่งกลุ่มนะครับ ที่เพิ่นชอบแตงแบบนี้ แสดงว่าเพิ่นเก็บบ่ทันเลยเนี่ยพี่น้องมึง เต็มเลยเบิ่งพุ่นน่ะ นี่ครับ อันนี้แปลงแรกพี่น้อง แปลงแรกหกสิบเก้ามื้อ นี่พอแปลงที่สองเบิ่งแปลงที่สอง นี่ครับ เป็นหยังเพิ่นจังมีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเพิ่นปลูกเว้นระยะแปลงแรกนะครับ ที่สอบถามเพิ่น เพิ่นเฮ็ดแปลงนี้ได้ยี่สิบมื้อ เพิ่นก็มาเริ่มแปลงที่สองก็คือแปลงนี้ นี่แปลงที่สองคือแปลงนี้เพิ่นมาแล้วครับ เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว สาวแจกับอาจารย์หนึ่ง อันนี้แปลงที่สองนี่ครับเห็นบ่พี่น้องอันนี้เป็นแตงสวยแบบนี้นี่เบิ้งเบิ้งลูก
เขาปลูกกันเดี๋ยวเขาปล่อยอันนี้อยู่
นี่ ลูกสวยลูกงามเลย
เขาปล่อยอันนี้กับแปลงเก่า
นี่เห็นป่ะครับอันนี้ยังเก็บผลผลิตนี่เห็นป่ะครับนี่ใบยังเขียวเขียวพี่น้องสังเกต สังเกตใบเขียวสังเกตลูก ผลผลิตเห็นป่ะครับ นี่ได้เก็บอย่างต่อเนื่อง เบิ้งที่ไหนครับนี่ เบิ้งลูก ฮะ แปลงนี้สวยครับแปลงนี้งาม ท่วมหัวเลย โอ้ยลูกแม่ ลูกหลายครับ ลูกหลายพี่น้อง อ่าเก็บผลผลิตจากแปลงนี้อีกนี่พี่น้องบัดนี้มาเบิ้งว่า แปลงที่สาม แปลงที่สาม เกษตรกล้วยๆกับสาวแจ้เพิ่นกะ เฮ็ดอีกนี่ครับ นี่เป็นแปลงที่สาม อันแปลงที่สองนี่มันเฮ็ดหกร่องเลยครับนี่หกร่อง บ่เฮ็ดหลายคือเฮ็ดตามกำลังที่สามารถเก็บผลผลิต ได้นะครับเอาคุณภาพ ส่วนแปลงที่สามเพิ่นเพิ่มมาอีกเจ็ดร่อง นะครับ เจ็ดร่อง
ได้
โอ้เจ็ดร่อง หยอดเม็ดบัดนี้เม็ดเริ่มงอกแล้ว
อย่าไปเก็บไว้พนัน
เบิ่งแปลงพี่น้อง
ปุ๋ยเขาต้องเห็นมันเสาะมันเดิม
โอ้เฮ็ดแปลงงามหลาย ขึ้นร่องเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวกลางเดือนน่ะ
เดี๋ยวก็ได้เก็บแปลงนี้ได้ไหมพี่น้องนี่ หลังจากที่เก็บแปลงนี้เสร็จแล้ว ให้พี่น้องเห็นภาพอย่างต่อเนื่องเพิ่นก็สิไม่ได้ได้ตลอดครับเพิ่นก็เลยเฮ็ดอีกแปลงหนึ่งนี่อันนี้เจ็ดร่องก็สิพอดีกับกำลัง นะครับ เฮ็ดตามกำลังของเพิ่น อันนี้เฮ็ดสองสามีภรรยาครับ ระหว่างผู้จัดการกับ รองผู้จัดการ อันนี้เกษตรกล้วยๆอาจารย์หนึ่งเพิ่นก็ใส่พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ โดยที่ ปลูกอย่างไรอาจารย์หนึ่ง
บรอกโคลี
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 โอ้คือฝรั่งแต่เหรอ
บรอกโคลีกะหล่ำปี
กะหล่ำปีบรอกโคลี
แล้วก็กะหล่ำดอก
กะหล่ำดอก โอ้ผุ่นฟังผุ่นนี่เป็นฟักทองครับ
ครับฟักทองติดลูกละ
ฟักทองเริ่มติดลูกแล้วคือบ่ให้พื้นที่ว่างนะพี่น้อง อย่างเช่นฟักทองเนี่ย เจ้าหนึ่งฟักทองนี่ เขาหยอดเม็ดเขาก็เติบโตไปเป็นบ่เขาก็เก็บ
ครับ
แตงกวาไป
ครับ
พอฟักทองบ่ได้ดูแลเขาหลาย
ก็ปล่อยให้หญ้าคุม
อ๋อเหรอ
อันนี้เพิ่งตัดหญ้าเมื่อวาน
ที่
มันก็เลยเป็นต้นฟักทองขึ้นมา ปกติแล้วพี่ยุทธมาจะไม่เห็นต้นฟักทองใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็คือหญ้ามันจะคุมอยู่
อ๋อเป็นสูตรไหมบ่
มันเป็นสูตรก็คือเราไม่ได้ดูแลเขา
ครับ
แล้วก็ เรามีหน้าที่อ่า เอาเอาน้ำมาเหยาะเหยาะหน่อยถ้าฝนไม่พอแต่พอช่วงที่แล้วเป็นช่วงปลายฝนก็ฝนเคยเลี้ยงเขา
ครับ
พอต้นเขา
อ๋อครับ
อ่าสมบูรณ์แล้วครับเราตัดยอด
ครับ
อ่าตัดยอดเขาก็พร้อมพร้อมจะแตกแขนง
ครับ
อ่าเขาแตกแขนงปุ๊บเราก็ตัดหญ้า
โอ้นี่ได้เลยพี่น้องมึง
มัน มันมันเป็นสูตร
บ่าวหยุดไม่อีกทีหนึ่งพี่น้องมึง เจอฟักทองแล้ว
<laughs>
ติดลูกแล้ว
ปกติแล้วมันจะซ่อนอยู่ในป่าหญ้าซึ่งไม่ได้เปิดตัว
ครับแต่ว่าสังเกตเนี่ยอาจารย์หนึ่งเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันทีเดียวพี่น้องเพราะว่าในการดูแลมันสิยากมันสิบ่มีเวลาบ่อาจารย์หนึ่ง
นะ นะครับเราเราช่วงที่แตง อ่า
อ๋อ
เจริญเติบโตเราก็ต้องดูแลแตงตอนนี้
ครับ
แตงนี่เราเว้นช่วงเวลาพักผ่อนเราก็เลยมาจัดการเรื่องฟักทองกับผักได้
ครับ โอ้เพิ่นเข้าใจวิธีการแบ่งเวลาพี่น้อง แตงกวานี่คือมันเป็นรายได้หลักใช่ไหมอาจารย์หนึ่ง
ครับรายได้หลัก
เป็นรายได้หลักก็ต้อง เบิ่งดูแลแตงกวาซะก่อนนี่ขยายแปลงต่อมาส่วนฟักทองนี่ครับพื้นที่ว่างบ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยังก็แค่ขุดหลุม
ครับ
เพิ่นก็เอาเมล็ดมาหยอดตัวนี้พุ่นครับ เริ่มแล้วอันนี้เพิ่นมีเวลาว่าง
เวลาว่างแล้ว
เพิ่นก็มาเพาะบรอกโคลีไว้นี่ครับนี่
ต้นกล้าบรอกโคลี
ก็บรอกโคลีบ่ได้เฮ็ดหลายได้เฮ็ดน้อยๆ
ครับ
อันนี้พออยู่พอกิน
ครับอย่างละอย่างละแปดต้นเก้าต้น
อย่างละแปดต้นเก้าต้น
อยากดูว่ากะหล่ำปีบรอกโคลีปลูกที่พัทยาได้กินไหมเนี่ย
ครับอันนี้พี่หนึ่งใส่อะไรนี่
อ่าอันนี้ผมผมใส่ปุ๋ยหมักครับผม
ปุ๋ยหมัก
ครับ
ทำเองบ่
อันนี้เป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ของอาจารย์พจน์ครับผม
อ๋อของอาจารย์พจน์โอ้ของอาจารย์ขึ้นชื่อนะพี่น้องนี่ของอาจารย์พจน์นี่ปุ๋ยอินทรีย์
เป็นอินทรีย์เคมี ครับ
เคมีนี่ครับ
ก็ปรุงดินก่อน
อืม ครับ อ๋อปรุงดินซะก่อน
มันแข็งโพด
ครับ
เลยต้องเอาน้ำมาเหยาะก่อนถึงถึงถึงขุดได้
ครับ เดี๋ยวพี่น้องอดใจยังน้อยครับเดี๋ยวจะเปิดใจสาวแจ้ให้เบิ่ง อดีตพนักงานห้างสรรพสินค้าพี่น้องแต่ว่าหลงหลัก สวนแตงตอนนี้เป็นสาวแจ้สวนแตงแล้วนี่ ว่างหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่น้องมึงสุดเห็นงานเพิ่น เอายามาเพิ่นอีกบ่ค่อยสิเห็นหูเห็นแจ้งแจ้งยังน้อย เมื่อกี้บอกพี่น้องฟังว่า ตะกี้เฮ็ดงานห้างสรรพสินค้าต้องแต่งตัวสวยต้องแต่งตัวงามปัจจุบันมาอยู่กับสาวสวนแตง เปลี่ยนแปลงไปหลายบ่
สาวสวนแตง ก็เปลี่ยนทุกอย่างอะจ้ะ
เปลี่ยนทุกอย่าง
จากหน้ามือเป็นหลังมือ
ครับ
เพราะเราต้อง มีความสวยในตัวเลย
ครับ <laughs> เปลี่ยนแปลงนี่ก็คือ
<laughs> หลักๆ
ทุกอย่างเลยพี่น้องต้องเปลี่ยนอาชีพพร้อมเปลี่ยนทัศนคติพร้อมแม่นบ่
เป็นอาชีพเปลี่ยนการแต่งกาย
อ๋อ
เปลี่ยนครีมโดยเฉพาะต้องใช้ครีมกันแดดหลายๆ
ครับ <laughs> เออแล้วก็เปลี่ยนการรับรับทรัพย์พร้อม
<laughs> เป็นการรับทรัพย์
อืม
เพราะว่าเรามีเงินเดือนจ้ะ
ครับ ตอนเฮ็ดงานห้างนี่เฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะแม่นบ่
เฮ็ดงานให้บริษัท
เฮ็ดงานในบริษัทอืมเฮ็ดงานให้เพิ่นตอนนี้มาเฮ็ดงานให้เจ้าของเอง
ค่ะ เป็นนายเจ้าของ
ถามแน่ว่า
ยุ่ง
เป็นหยัง ในการปลูกแตง แจ้คือปลูกอย่างต่อเนื่องแสดงว่าต้องมีรายได้ดีแม่นบ่
ก็อยากมีรายได้ต่อเนื่องไหมค่ะ เพราะว่าเรามีเงินเดือนเนาะ
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เราต้องมีเงินเงินเข้าทุกมื้อตลอดตลอด
อันนี้คือว่าเขาทุกมือบ่
ตอนนี้ก็คือเข้าทุกมื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองเราเก็บ เอ๊ย ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ตุลา
ตุลา
แม่นจ้ะ
ถึงมื้อนี้คือ
ยังมีเงินเข้าทุกมื้อทุกมื้อ
นี่คือวันที่หนึ่งธันวา
ธันวา
มีเงินเข้าซุมื้อ
แม่นค่ะ
ถ้าถามว่าเป็นตัวเลขกลมๆค่าเฉลี่ยให้แน่ว่าเข้ามื้อละเท่าใด
เฉลี่ยบ่จ้ะ
เฉลี่ย
อะ สองพันห้าขึ้น
มื้อละ สองพันห้าร้อย ขึ้น
จ้ะ
นี่
มื้อได้หลายได้น้อยเนาะเก็บแตง
ครับเป็นค่าเฉลี่ย
ค่าเฉลี่ย
วันละสองพันห้าร้อย ขึ้น
ค่ะ
นะครับถ้ากลับไปเฮ็ดงานห้างได้มื้อละเท่าไหร่
โอ้ ห้าร้อยก็หรูเด้อจ้ะ
<laughs>
มื้อละห้าร้อยก็หรู แต่บ่ บ่ได้รับเงินซุมื้อ ต้องเป็นสิ้นเดือนรับเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ
อ๋อ ครับ
มันก็ต่างกันหลาย คนละอย่าง
เฮ็ดแตงเมื่อยบ่
เฮ็ดแตงเมื่อยบ่ เมื่อยจ้ะ
เมื่อย
เมื่อย ถ้าถามว่าบ่เมื่อยบ่แม่น เมื่อย
เมื่อย
แม่นค่ะ เพราะ
ถ้าเกิดว่าให้กลับไปเฮ็ดงานห้างสรรพสินค้าคือเก่าไปบ่
บ่ไปค่ะ
เป็นหยังคือบ่ไป
มันเมื่อยแต่มัน มันดีกว่าหลายอย่าง ดี ดีกว่าหลายอย่างเลยจ้ะ เลยอยู่นี่มันสบายใจกว่า
เอาให้ฟังแหน่ว่าเพราะว่าอย่างแจ้เนี่ยบ่เคยเฮ็ดแตงกวามาก่อนแม่นบ่
บ่เคยเฮ็ดเกษตรเลยค่ะ
บ่เคยเกษตรบ่เคยเฮ็ดแตงกวาเลย
แม่นเฮ็ดงานห้างมาตลอดจนอายุสามสิบแปดปีมั้งค่ะ
ครับ แม่นนี่เพราะว่าปฏิเสธบ่ได้พี่น้อง
บ่เคยออกแดดจักเที่ย
<laughs> การทำงานทุกคนก็ต้องเพื่อในเรื่องของรายรายได้เนาะก็คือเงินนั่นแหละ
การสร้างรายได้ให้ครอบครัว
ครับแม่น
ค่ะ
อันนี้มันเมื่อยแต่ว่ามันมีรายได้
มันเมื่อยมันมีรายได้แล้วก็มันก็มีความสุข
ครับ
เราเป็นเจ้านายเจ้าของ
ครับ
เราเมื่อยเราก็พัก
ครับ
แต่ว่าเราอยากเก็บแตงแล้วไวเราก็ต้องสปีดเจ้าของ
ครับ
อันนี้คือมันก็เลยเมื่อยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราต้องเลี้ยงเจ้าของเอง เราบ่มีอันนี้
แจ้เฮ็ดแตงมาจักจักเดือนแล้ว
แรกแรกเลยเริ่มปลูกแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกนี่ล่ะค่ะ
ปีหกหก
แม่นจ้ะ
ผู้ใดนำเข้าสู่วงการ
บ่าวยุทธพาจ้วดค่ะ
เอาติ
กับไอ้พี่ดารารัตน์ เลาชวน
บ่แม่นอาจารย์หนึ่งหรือ
เลาชวน <laughs> พี่บ่าวยุทธจ้ะ เลาชวนไปเบิ่ง
ปลูกครั้งแรกๆเลยเพิ่นชวนเข้าวงการนี่ความรู้สึกตอนเป็นจั่งใดเอา
โอ้ ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าได้ไปเบิ่งบ่าวยุทธถ่าย
ตื่นเต้น
ถ่าย ไอ้ ถ่ายคลิปของอาจารย์ไก่
อยากเฮ็ดบ่ตอนนั้นอยากเฮ็ดแตงบ่
อยากเฮ็ดแตงเลย
แม่นหรือ
อยากเฮ็ดเป็นไร่พู้นค่ะ
เหรอนึกว่ามันบ่อยากเฮ็ด
อยากเฮ็ดเลยค่ะ ตัดสินใจกับคุยกับอาจารย์หนึ่งเลยว่า
อ๋อ
เขาอยากปลูกแตง
แต่ว่าตอนนั้นก็บ่มีความรู้
บ่มีความรู้เลยค่ะเป็นศูนย์
อืมครับ
ค่ะ
จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ถือว่าพอใจบ่กับรายรับที่ได้
พอใจ พอใจมาก
พอใจมาก
ถึงช่วงแรกที่เราเริ่มต้น
ครับ
ราคามันอาจสิบ่ดีส่ำช่วงนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้ราคาจะดีกว่า ก็ถือว่าช่วงนั้นก็โอเค ภูมิใจอยู่ค่ะ
ครับถ้าเกิดว่าพี่ถามกันตอบได้ก็ตอบกันตอบบ่ได้ก็ก็ต้องตอบ <laughs> เก้าเดือนที่ผ่านมาจนของมื้อนี้เนาะเก้าเดือนที่ผ่านมานี่ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆในการเฮ็ดแตงนี่ประมาณเท่าไหร่
จ้ะ รวมกันบ่จ้ะ
รวมกันเบิดเลยเก้าเดือน
ตั้งแต่กุมภาฮอดปัจจุบัน
แม่นตัวเลขกลมๆ
กลมๆ
หกหลักขึ้นล่ะแม่นบ่
ถ้าแปลงแรก ถ้าแปลงแรกมันก็อยู่ อยู่ที่มันหกหลักขึ้นอยู่แล้วค่ะ
หกหลักขึ้นคือหกหลักเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเด้พี่น้อง หลักแสนเด้
หกหลักขึ้นอยู่ค่ะ
หกแสนถึงบ่
เก้าเดือนเนี่ย หกแสนเหรอ หกแสนบ่ฮอด <laughs> ประมาณประมาณสี่ค่ะ
เจ้ ห้าแสน
สี่ซะเพราะว่าล็อตที่สองเราบ่ได้ปลูกหลาย
ประมาณสี่แสน แต่ประมาณสี่แสน
ประมาณเกือบเกือบสี่
ประมาณสี่แสนพี่น้องกตีไปเลยเก้าเดือนสี่แสน หาใช้ได้แม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะ ถ้าปลูกมันก็ปีหนึ่งก็บ่ต้องปลูกจักไร่เนาะ
แม่น
ที่จริงมันสำปะหลังก็ปลูกอยู่ค่ะ
ครับ
เฮ็ดหลายอย่าง ทดลองหลายอย่าง แต่พอมาเจอแตงก็
ครับ
ติดใจเพราะว่าระยะมันสั้น มันสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวเราได้ไว
ครับ ครับ
เรามีรายได้มื้อต่อมื้อ
ครับเป็นหยังบ่อยู่ถึงบอกว่า เอาในเรื่องของรายได้มาเว้าพี่น้อง คืองานทุกงานมันก็จำเป็นต้องเฮ็ดงานเพื่อในเรื่องของรายได้
แม่นค่ะ
พี่น้องเฮ็ดสวนก็อยากมีรายได้แม่นบ่แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดแตงเนี่ย
แม่น
มันมันเป็นที่จับต้องได้แหละมันมัน
มันเห็นเป็น
เป็นสิ่งที่สามารถเฮ็ดได้
มันเห็นเป็นตัวเงินนำ
แม่น มันก็เลยว่าเอ้าในเมื่อเฮาเฮ็ดได้แล้วเฮามีตัวอย่างเฮาเป็นหยังคือบ่บอกพี่น้องเฮาก็ต้องบอกพี่น้องแม่นบ่
แม่นค่ะ
นี่
ก็อยากให้เฮ็ด บอกซุคนเลยที่รู้จัก ถึงบ่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง
ครับ
ก็อยากให้มาเฮ็ดแตง
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดแล้วมันก็ได้อีหลี
บัดที่นี่ ครับผม
ตอนแรกก็ไปฟังไปเบิ่งกับอาจารย์ไอ้บ่าวยุทธเนาะ
ครับ
แรกแรกที่ไปถ่ายคลิป หึ มันได้อีหลีติ
เออ
แกปลดหนี้ได้เป็นล้านเลยเหรอ เป็นไปได้บ่
แม่น
จั่งซี้นะคะ
อาจารย์ไก่เนาะ
อาจารย์ไก่
อาจารย์ไก่เพิ่นปลดหนี้เป็นหลักหลักล้านมัน
เออเพิ่นปลดหนี้เป็นล้านเพิ่นคือเฮ็ดได้
อืม
แสดงว่าภายในหนึ่งปีเราก็ต้องปลดหนี้ได้
ครับ
ก็เลยชวนกันกับอาจารย์หนึ่งมาเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ
ครับ ครับ
ก็ ก็ดีขึ้น บ่ติดขัดคือจั่งปีที่ผ่านมา
แม่นบ่
แม่นค่ะ
บ่ติดขัดเลย นี่พี่น้องให้เบิ่งเอาครับ จากแปลงตอนนี้คือพื้นที่หม่องนี้เป็นพื้นที่เช่าเนาะ
พื้นที่เช่าค่ะ
พื้นที่เช่าว่าเป็นพื้นที่เจ้าของ
แม่นค่ะ
<laughs> เฮ็ดจนได้ซื้อที่แล้วพี่น้องเฮ็ดจนได้ซื้อที่แล้วแต่ว่าเพิ่นเข้าใจระหว่างอาจารย์หนึ่งกับน้องแจ้เพิ่นเข้าใจในพื้นที่แล้วก็เพิ่นเข้าใจในการบริหารจัดการพื้นที่ว่า ควรที่จะเฮ็ดจั่งใดก่อน
ค่ะ
นะครับบ่แม่นว่าลงเต็มพื้นที่เลยอย่างที่บอกว่าน้องแจ้บอกว่า มีรายได้ทุกวัน
มีรายได้ทุกวัน
อ่าแปลงแรกเริ่มเก็บอันนี้แปลงที่สองมันบ่อยู่ข้างหลังน้องแจ้นี่
อันนี้แปลงที่สองเริ่มเก็บสิบสามพฤศจิกา
ครับ
มีดแรกจนฮอดทุกมื้อเนี่ยค่ะ วันที่หนึ่งธันวาก็ยังเก็บได้
ก็ยังเก็บอยู่
ก็อ่า มื้อนี้สิบเก้ามีดใช่ไหมอาจารย์หนึ่ง สิบเก้ามีด
สิบเก้ามีดได้เท่าไหร่แล้ว
ก็ยังได้อยู่ที่หกสิบโลอยู่
หกสิบกิโล
แค่หกร่องนะคะ
หกร่อง
ใช่
สิบเก้ามีดคันเฉลี่ยจาก มีดแรกจนถึงมือนี้ได้จักกิโลได้จักเอ่อจักกิโลแล้ว
เขาคร่าวๆนะจะตันกว่า
ตันกว่า
เกือบตันครึ่งแล้วมั้งค่ะ
ตันครึ่งพี่น้อง
พันห้าร้อยกิโลประมาณ
อืม
เกือบประมาณเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ราคาแตงอยู่กิโลเท่าไหร่ที่เฮาให้แม่ค้า
เฉลี่ยเนาะจ้ะ
เฉลี่ย
ยังอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดพี่น้อง
คือเฉลี่ยรวมๆกันเพราะแต่มันมีหลายไซส์หลายขนาด
ครับ นี่ โอ้ย เบิ่งรอยเบิ่งสายตา เบิ่งรอยยิ้มพี่น้องเพิ่นมีความสุข
มีความสุขค่ะ มันคนละอย่างมันบ่กดดันคือจั่งงานงานห้างงานไอ้บริษัทเนาะ
อื ม ครับ
อันนั้นมันก็กดดันสบายใจ แต่ลำบากใจ
ครับแล้ว ครับยังค่าเฉลี่ยเนี่ยแปลงนี้นี่เขาสิเก็บจักมือนี่จ้าหนึ่ง
ครับ
เขาสิเก็บจักมือ
อ่าแปลงนี้จะเก็บสามสิบ
สามสิบมือ
สามสิบ
พูดน่ะพี่น้องมึงสามมีรายได้ต่อเนื่องอีกสามสิบมือพอเสร็จจากสามสิบมือปุ๊บแปลงนี้อีกแม่นบ่
แปลงนี้ปลูกยี่สิบแปดพฤศจิกาค่ะ
นี่พี่น้องยี่สิบแปด
ตั้งใจว่าสิเก็บยี่สิบแปดธันวาปีใหม่
นี่เก็บปีใหม่อีกรายได้ต่อเนื่องอีก
ส่งท้ายปีเก่า
โอ้ยนี่
ถ้าสิย่างให้มันให้มันช่วงกันพอดี อันนี้
ครับ
สิปล่อย อันนี้ก็เก็บต่อจั่งซี้ค่ะ
ครับ ถ้าถามว่าเพิ่นมีความรู้บ่เพิ่นเคยเฮ็ดแตงมาก่อนบ่เป็นผู้ชำนาญบ่บ่แม่นบ่
บ่มีค่ะ เรียนรู้จากเริ่มต้นจากศูนย์
ครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ
เรียนรู้จากศูนย์พี่น้อง แต่ว่าคนเรามันก็เฮ็ดพอเฮ็ดไปมาลงมือทำมันก็คือคำตอบ มันก็รู้จักแก้ไขปรับปรุงไปเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
จนสามารถให้น้องแจกอาจารย์หนึ่งนี่เพิ่นตั้งตัวได้พี่น้องก็ยังว่าบ่ขัดบ่เขินคือเก่า
บ่ขัดบ่เขินคือเก่า
อืม เอาเพิ่นอยากให้แต่ความในใจมื้อนี้เอ่ยในเรื่องของรายได้แล้ว
ความในใจ
เนาะเก้าเดือนสี่แสนแม่นธรรมดา ความในใจอยากบอกหยังกับพี่น้องแหน่
ก็ถ้าคนที่ทุกมื้อนี้คนก็เริ่มมาเฮ็ดเกษตรกรหลายเนาะค่ะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นปลูกหลายหลายอย่าง อยากให้ลองมาลองปลูกแตงกวาเบิ่ง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะแตงกวาเล็กนี่แหละค่ะ บ่แม่นแตงร้าน
อืม ครับ
แตงกวาเล็กตลาดเพิ่นสิต้องการหลายกว่า แล้วก็ราคามันก็ดีกว่า แล้วก็อายุมันสั้นแค่สามสิบมื้อก็ได้เก็บสร้างรายได้ให้ครอบครัวแล้ว
ครับ นี่ แม่นครับพี่น้อง เอามีความในใจหยังอยากบอกกับอาจารย์หนึ่งบ่เพิ่นบ่ได้ยินดอก <laughs>
อยากให้อาจารย์หนึ่งดูแลสุขภาพค่ะ เพราะเพิ่นทุ่มเทกับแตงกวามากเลย
เออ นี่
ตื่นแต่ตีห้า
ครับ
ถึงสวนแล้ว
ครับ
สองทุ่มเข้าบ้าน
ครับ
เพิ่นย้านแมลงเจาะแตงเพิ่น
นี่แหละพี่น้อง คืออย่างว่าสมมุติว่าเราเฮ็ดอิหยังมันก็ต้องให้เวลา มันต้องให้ใจ
มันต้องทุ่มเทค่ะแตง
ครับ
แตงมันเป็นพืชที่อ่อนแอมาก
ครับ ครับผม
ถ้าเจอหนอนเจอแมลงเต่าแตงอะไรต้องรีบกำจัด
ครับ ครับผม นี่ก็คือ เอาข้อมูลมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันแม่นได้อีหลีบ่นี่เปิดใจสาวแจ้นี่คือ เขาเรียกว่ากระทรวงการคลังของเกษตรกล้วยๆหรืออาจารย์หนึ่ง
ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทางโซนภาคอีสานบ้านเรา
เนาะ เนาะ
ได้ยินข่าวว่าราคาแตงบ่ค่อยสูง
อยากให้กำลังใจเพิ่นนำ
ก็สู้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 ต่อไปจ้ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็เราก็เฮ็ดให้เรามีรายได้ต่อมื้อ
ครับผม ครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นอยาก โทรมาสอบถามเด้น้องแจ้ได้บ่โทรมาหาอาจารย์
อ๋อโทรมา
หนึ่งได้บ่
ติดต่อที่เบอร์อาจารย์หนึ่งได้เลยค่ะ
ครับ
เกษตรกล้วยๆศูนย์หกสามสี่ห้าสองแปดเก้าสี่หนึ่ง
ครับ ครับผมก็ยินดีที่ให้ข้อมูลยินดีตอบทุกสายเนาะ
ค่ะ ยินดีตอบทุกสาย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณสาวแจ้นะครับตอนนี้ไม่ใช่สาวแจ้ต้องเรียกเจ้แล้วเด้ขอบคุณเจ้นะฮะ
ค่ะ สาวแจ้สาวแจ้ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เจ้าของแปลงเจ้าของสวนพื้นที่ไปตัดแต่งต่อนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
พ่อเขาพอดีเลยบอกเมื่อกี้
โอ้คนน่ะพี่น้องเพิ่นมัน